สวัสดีครับทุกท่านครับผมผมครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับผม ไม่มีอะไรครับแค่จะมาบอกว่า สมัยก่อนนี่หนวดไม่ค่อยงอกนะครับ เพราะว่าผมก็งอกเยอะสมัยก่อน ย้อมปีละครั้งสองครั้งนะครับอายุแค่สามสิบเจ็ดปีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ลองหันมาดู หันมา สุขภาพนะครับหันมาดูแลสุขภาพนี่ก็ เหมือนจะ อัตราการ งอกของผมก็ลดลงนะครับ เนี่ยเขาเอากระเป๋ามาอวดอยู่นะครับ <laughs> ก็จะพูดต่อก็ยังไม่ได้พูดเดี๋ยว เนี่ย ลูกสาวได้กระเป๋าใหม่นะครับนี่เห็นไหมสวยงามเลยโอ้เนาะสวยงามเลย เห็นไหมครับอ๋อน่า ยอดนะเออ ได้รองเท้าใหม่ด้วยเอาหันไปหันไปดูไปดูพี่เมฟเมฟไหม อะไรอ่ะมันคือบ่มีแสงไฟ เออมีแล้วมีแล้ว โอ้มีแสงไฟด้วยนะครับรองเท้าใหม่
ตีนตีมันกลโดยมีไฟ
โอ้ นะครับก็เพราะว่ากินไม่ถึงนั่นเองนะครับทำให้ ตอนแรกคิดว่าตัวเอง ไม่มีหนวดนะครับที่ไหนได้เรากินโปรตีนไม่ถึงทำให้มัน ทำให้กรดอะมิโนอยู่ที่อยู่ในโปรตีนนะเวลากินเข้าไปเนี่ยร่างกายมันจะสังเคราะห์เป็นกรดอะมิโนเล็กๆเพื่อไปซ่อมแซมร่างกายเนี่ย มันไม่พอนะครับทำให้มันไปซ่อมแซมส่วนต่างๆไม่ได้เท่าที่ควร หนวดมันก็เลยไม่ออกถ้าใครโปรตีนถึงเนี่ยมันก็จะมาในเรื่องของ ผิว ผมนะครับแล้วก็เล็บนะครับผิวผมเล็บนะครับก็จะดีนั่นเองนะครับเล็บก็ได้ตัดบ่อยๆขึ้นแล้วก็หนวดก็ได้โกนบ่อยขึ้นนั่นเองขออภัยนะครับลูกสาวเล่นรองเท้าไม่เป็นไรเนาะอย่าถือสาเด็กนะครับ <laughs> อ่าแล้ววันนี้ก็ ทำคลิปเล่นๆดูนะครับอัตราผมหงอกก็หงอกก็ลดลงบ้างนะครับแต่ให้มันแก้ทีเดียวเลยมันคงคงลำบากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันหงอกเกือบทั้งหัวเลยอายุตั้งแค่สามสิบ ปลายๆสามสิบเจ็ดปีปีนี้แหละ
อุ๊ยสวยจังเลยกระเป๋าใคร
นะครับก็ ก็หงอกเกือบสมดหัวเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ มีปีนี้กับปีที่แล้วไม่ได้ย้อมเพราะว่าเริ่มเริ่มกินกินดีขึ้นทำให้การย้อมย้อมผมไม่ค่อยได้ย้อมแล้วเห็นไหมครับ มันไม่ค่อยได้ย้อมแต่ว่าถามว่ามีหงอกไหมมันมีนะครับแต่อัตราการคัน มันน้อยลง นะครับแล้วก็หนวดก็งอกแต่เมื่อก่อน หลายเดือนเลยนะได้โกนหนวดครั้งหนึ่งแต่ทุกวันเนี้ย ไม่เกินสิบกว่าวันนะครับได้โกนนะครับได้โกนตลอดก็ ก็ถือว่าโปรตีนมันมาในรูปแบบของ ผิวผมเล็บมากับอาหารนั่นแหละแต่ว่าเราเอาเข้าร่างกายแล้วก็มันก็ไป บำรุงมากขึ้นนั่นเองนะครับนะนะมันมันนี้อันนี้มันเล่าให้ฟังว่าโปรตีนขาดมันเป็นยังไง คนโปรตีนขาดก็เหมือนผมนี่แหละ เมื่อก่อนนะครับ ก็จะร่างกายก็ มีแต่น้ำตาล <laughs> ร่างกายมีแต่น้ำตาลกับแป้งนะครับ เพราะว่ากินข้าวเยอะมากนะครับ กินแค่กินข้าวเยอะมาก แล้วก็วันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ได้ น้ำอัดลมไม่ได้น้ำหวานเข้าร่างเนี่ยโอ้โหอยู่ไม่ได้นะครับนะ นะนี่เราจะพามาโกนหนวดนะ <laughs> ก็เลยไม่มีคลิปอะไรหรอกก็จะมาเล่าให้ฟังลูกสาวก็อวดกระเป๋านะครับอ่าให้เขาอวดหน่อย อ่าโอ้เนี่ยเห็นไหมครับกระเป๋ากำลังสวยงาม เห็นไหมจะไปโรงเรียนวันไหนนี่ ฮะไปโรงเรียนวันไหน
ก็นี่ล่ะ
ไปวันนี้วันนี้มันไปไปได้ไงวันอาทิตย์เด
มื้อนี้วันอาทิตย์โรงเรียนบ่เปิด
วันนี้วันอาทิตย์ไปบ่ได้ ไปเมื่อไหร่โรงเรียน วันจันทร์
รู้จัก รู้จัก
หยุดเฮ้ยจะหยุดหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว รองเท้าโชว์รองเท้าด้วยนะครับรองเท้านางสวยนะครับไหนรองเท้านะมาดูดิ โอ้รองเท้านี่สวยดิ จะจะใส่ตัวนี้ไปโรงเรียนเนี่ย
แม่สิตัวนี้ล่ะ
ใส่ตัวนี้ใช่ไหม
แม่
โอ้กระเป๋าซื้อมาเท่าไหร่
ชื่อว่าเจ้าหญิง
ซื้อเท่าไหร่ราคา
ไอ้เจ้าหญิง
ไม่ราคาเท่าไหร่
ไอ้หัวหยอง
ร้อยเก้าสิบ
ไอ้หัวหยอง
โอ้ยบอกบุมวนเลยเนี่ย
<laughs>
ขออภัยลูกสาวตามภาษานะครับเพิ่งสามขวบสามขวบกับสองวันนะครับ สามขวบกับสองวันก็เลย แบบนี้แหละ <laughs> สบายสบายนะวันนี้ เออก็อัดเล่นกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเอาเป็นที่ระลึกกับลูกสาวนะครับวันนี้มาพูดเรื่องการมาพูดเรื่องโปรตีนกับร่างกายนะครับก็อย่าลืมกินโปรตีนให้ครบ เอ่อตามน้ำหนักตัวนะครับนะเช่นผมตอนนี้น้ำหนักหกสิบเอ็ด
ที่ผมข้าง จะเปิด
ก็กินอยู่หกสิบหรือใครจะเอาสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ได้ก็คือเอาส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงของตัวเองลบร้อยห้านะครับของผมก็ร้อยหกสิบห้า ลบร้อยห้าก็เหลือหกสิบของผมก็กินต่อวันอยู่ อย่าให้ขาดหกสิบหกสิบกรัมต่อวันโปรตีนแต่ถ้าวันไหนออกกำลังกายคุณก็ต้องเพิ่มด้วยไม่ใช่ว่าร่างกายนำไปใช้แต่คุณยังเติมไม่ ไม่พออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับดังนั้นแล้วอยากได้ประโยชน์อยากมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็กินโปรตีนให้ถึงให้พอนะครับ บางคนบอกว่าหนักแปดสิบแต่กินแปดสิบได้ไหมก็กินได้แล้วแต่ว่าถ้าถ้าจะเอาสูตรนั้นแต่ก็อย่าแต่ถ้า ใครอยากจะเอาสูตรของอีกหมอหนึ่งก็เอานั่นแหละตามที่ผมบอกอีกสูตรหมอหลายๆหมอก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาน้ำหนักตัวกินกับกินเท่ากับน้ำหนักตัวโปรตีน แต่อีกสูตรอีกหมอหนึ่งก็บอกว่าให้เอา ร้อยห้าเอาส่วนสูงลบกับร้อยห้าร้อยห้านี่คือเลขอะไรก็ไม่ทราบแต่ อย่างของผมหกสิบ อ่าร้อยหกสิบห้าลบร้อยห้าก็เหลือหกสิบก็วันหนึ่งผมก็ไม่ควรจะขาดอยู่หกสิบแต่ คำว่าหกสิบก็คืออย่างน้อยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าออกกำลังกายเยอะอ่าอย่างผมออกวิ่งเช้าเวทเย็น weight training เย็นเงี้ยก็ จะคูณ คูณสองก็ได้เช่น เอาหกสิบคูณสองก็กินอยู่ร้อยยี่สิบก็ถือว่ากินเยอะมาก หรือไม่ก็อย่าให้เกิน กินสัก หนึ่งจุดห้า ก็ได้คือเอาหกสิบคูณ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยแต่ถ้าใครไม่ทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆ ก็เอาหนึ่งไปคูณน้ำหนักตัวก็แล้วกันก็กินเท่าน้ำหนักตัวนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปคูณมันยุ่งยากหนึ่งหรือวันนั้นไม่พอจริงๆคือมันหาโปรตีนไม่ค่อยจะได้หรือไม่เนื้อสัตว์มันน้อยออกไปซื้อของลำบากก็คำนวณจากผักเอาก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็คือเอา ศูนย์จุดแปด ก็ได้อย่างน้อยนะครับเช่นคนที่เป็นโรค เป็นโรคไตเป็นโรคอะไรพวกนี้เกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับไตก็ เขาจะไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ก็คือเอาน้ำหนักตัวคูณ ศูนย์จุดแปด มันได้เท่าไหร่ออกมานั่นแหละก็คือ อ่าน้อยสุดน้อยสุดของของชีวิตมนุษย์นะครับมนุษย์ทุกคน การกินโปรตีนก็อย่าให้ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด นะครับก็จะดีที่สุด ว่าจะโกนหนวดไม่ได้โกนเลยเนาะ มัวอวดกระเป๋ากับมัวตะบ่นเรื่องโปรตีนให้ฟังนั่นแหละครับก็ใครจะลดน้ำหนักก็ตามนั้นนะครับ วันนี้มาบ่นเฉยๆ <laughs> เรื่องโปรตีน <laughs> นะดังนั้นใครกินโปรตีนถึงมันก็จะออกมาในรูปแบบของผิวผมเล็บนะครับเล็บสวยผมสวย นะครับนั่นเองนะครับถ้าใครเล็บมีดอกนะครับเขาเรียกว่าเล็บมันงอกมีขาวๆอยู่ตรงตรงอะไรเงี้ยมันออกขาวๆสมัยโบราณบอกว่าจะมีดวงมีดวงนะจริงๆไม่ใช่นะครับมีวาสนาไม่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยใครที่มีเล็บที่มีออกดอกออกอะไรที่ขาวๆอยู่กลางๆเล็บอ่ะ นั่นแหละคนที่กำลังเผชิญกับปัญหานะครับปัญหาโปรตีนไม่พอนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรเชื่อคำโบราณนะครับนะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวโกนหนวดก่อน วันนี้ว่าจะโกนหนวดนั่นแหละก็เลยมาทำคลิปซะเลยเพราะว่าปกติสมัยก่อนเนี่ย นะครับ สมัยก่อนไม่ค่อยมีหนวดกับเขาเลยครับเกิดมาจนอายุสามสิบกว่าโกนหนวดปีละครั้ง <laughs> เพราะว่าอะไรมัวแต่ไปกินแป้งกับน้ำตาลนะครับ จอดปั๊มไหนก็นมขนมปังถ้าไม่นมขนมปังก็ น้ำผลไม้ขนมปังก็นั่นแหละชีวิตนะครับ ทุกวันนี้ก็จอดปั๊มไหนก็จะเป็น อกไก่ ไข่ต้มของเซเว่นไปจบ โกนสดๆเลยนะครับ ไม่ใส่น้ำอะไรเลย ปกติชอบไปโกนที่ร้านตัดผม <laughs> เพราะว่าโกนแล้วเขาโกนดีเขาโกนแล้วเขามันจะกระจี้ดีแล้วก็นอนให้เขาโกนเล่นเลย อืมเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวเอง อืมเสร็จแล้วครับ เอาละครับเสร็จแล้วครับผมกับการโกนหนวดไม่พิถีพิถันมากครับเพราะว่า ยังอยู่ในช่วงการ ลา ช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรอยู่แล้วก็ ถึงแม้จะโกนไม่ดีแต่ยังไงมันก็ใส่แมสนะครับ ใส่แมสก็เลยไม่ต้องไปยิ้มอะไรให้ใครยิ้มก็ไม่เห็นหรอกนะครับนะ อ่าก็นี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคนที่จะลดน้ำหนักหรืออะไรก็ นั่นแหละครับดูโปรตีนให้ถึงนะก่อนส่วนนั้นก็การทานแป้งก็ไปปริมาณที่พอดีก็พอนะครับถ้าจะใหม่ๆก็ลดลดไม่ได้ก็แป้งไม่ได้ก็พยายามลดสัก อย่ากินเกินหกทัพพีต่อวันก็ก็แล้วกันแล้วก็ค่อยๆปรับลงมาเหลือ สามทัพพีต่อวันแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเหลือสองทัพพีก็ได้นะครับ อ่าก็จะดีเองนะครับก็จะค่อยๆลดน้ำหนักลงมาอย่างผมก็ใช้เวลาเป็นปีกว่านะกว่าจะลดได้หุ่นนี้มานะครับได้หุ่นเดิมกลับมาสมัยเป็นวัยรุ่นนะฮะสมัยเป็นวัยรุ่นก็ หุ่นประมาณนี้แหละนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับลูกร้องไห้แล้วนะครับนะเจอกันในคลิปต่อต่อไปนะครับต้องอย่าลืมสนับสนุนกันและกันนะครับเพื่อเป็นค่าขนมลูกนะครับนะนะโอเคนะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับครูจัดให้ฟรีสไตล์บ๊ายบาย